โฟวีนชอบนะผมชอบนะเพียงแต่นี่ชอบมันหมดทุกอย่างเลย
ครับ อืมผมว่ามันให้ใหม่ได้เยอะ
เหลือแต่ เออ แต่ติดใจตรงที่ว่ากลัวแม่งเปลี่ยนกลางทางอ่ะ
เปลี่ยนเครื่องเนี่ยครับ
เออเปลี่ยนกลางทางอ่ะมันเออถ้ามันเปลี่ยนต้นกับต้นหรือไม่ก็นานๆหน่อย
ใช่ครับทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะยกเว้นเครื่องอย่างเดียว
เออโอเคสวัสดีครับเสียตาย เดี๋ยวนะ ส่งไปเลยเนี่ยฝนตกแล้วเนี่ยดีดี
เออ
ชอบอยากให้ลองตอนฝนตกนี่แหละดี
ข้างล่าง อืม แตะมาเลย
แตะมาเลยฮะ
<laughs> ไม่ต้องแตะไม่ต้องกดมากเลยนะแตะหน่อยๆเดียวกัน
อืม ปกติเคยเคยเจอ เอ บี เอส มันทำงานป่ะ
ยังยังครับเนี่ย
ยังไม่เคยเลยใช่ไหม
ยังครับ
อ่านี่เพิ่งจะ
เพราะ
ลดกี่เดือนเนี่ย
รถน่าจะประมาณหก
หกเดือน
ห้าห้าเดือนห้าเดือนหกเดือนเนี่ยฮะ
อ๋อ
พอเรามา
ซื้อตั้งแต่แรกเลยต้องมาเปิดตัวเลยดิ
ครับซื้อมาผมว่าเปลี่ยนล้อล้อใหญ่เสร็จล้อใหญ่เสร็จแล้วทีนี้มันรู้สึกว่ามัน
อ่า อ่า
หน่วงหน่วงอยู่ทีนี้ก็มาเปลี่ยนล้ออีกมาอีกเบอร์หนึ่งอีกเป็นล้อแปดห้าแต่ทีนี้ไม่กล้าจี้ไม่กล้าแบบกระแทกคันเร่งเลยครับเพราะมันมันกดแล้วมันไม่ค่อยจะลงอ่ะ
อ่า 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 เอาเอานี่ทรายทรายลองลอง เอ บี เอส หน่อยดิทรายทรายเออเนี่ย โอเค
เออ
เป็นไง เอ๊ะ
อยู่เลยเนี่ย
อ่ะลอง
<laughs> ทำงานด้วย
ลอง
อ่า
กระแทก กด
อืม
เออ
มันจะเอาอยู่อ่ะ
เอาอยู่นี่นี่ถนนมันต่างสักกันนะ
อ่า
เออทรายกับไม่ทรายอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออ เอาเดี๋ยวเราพอเนี่ยแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรายูเทิร์นเดี๋ยวเรายูเทิร์นตรงเนี้ยจอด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  อืมเบรก นะ อยู่
ยูยูเทิร์นอะไรเงี้ย
เออยูเทิร์นตรงเนี้ย
อ๋อกลับรถนี้เลยใช่ไหมครับ
เออเออกลับเลย สวัสดีครับเสี่ยเทียน เทียรวิทย์ วันสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วฮะมารับชม การ ทดลองรถ test รถ อันนี้เป็น Isuzu พอละพอละพอละเหลือเฟือละ เอ่อเป็น Isuzu โฟร์วีล สองศูนย์สองศูนย์ ยี่สิบยี่สิบ โอเคโอ้โห แรง แรงใช้ได้ สวัสดีครับเสี่ยป๊อป อืมทิ้งระยะเข้าไว้หน่อยก็ได้เราไม่ต้องจี้เพราะเดี๋ยวขึ้นสะพานเดี๋ยวเรา
ครับ อ๋อ
test ตอนลงสะพานอ่า
อ๋อเทตรงลงนะครับ
นะไม่โอเค ปล่อยเข้าไปให้เข้าไป ใจเย็นๆเอาอยู่เออ
เมื่อกี้เบรกลงทรายมันเอาอยู่แล้วมันแค่ดึงนิดหนึ่งนะมันก็ เออมันไม่มีปัดออกเลย
เออนั่นแหละ แต่ถ้าถ้าเป็นเดิมๆนี่ถ้าเป็นค่อมอย่างนี้อันตรายนะ
ครับ
ถ้าเป็นหน้าดิสหลังดำอันนี้แค่ใส่ดิสหลังอย่างเดียวข้างหน้ายังไม่ได้ทำอะไรมัน ข้างหน้าใส่ใส่สายถัก อ่าเข้าไปเพราะเบรกยังเดิมอยู่ เดี๋ยวนะอีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยส่ง ให้เขาให้เขาแตะ
ครับ
เชิงก่อนเออ
แต่เจอกันนะ
เออเชิงก่อนเราค่อยนั่น เอาละ น่าจะ ส่งได้ละโอเค ส่งไปเลยเอาเร็วที่สุดเลยเอาเร็วเท่าไหร่ก็ได้อืม อืม เบรกครับ
อืมลงเลย
อืม อ่ะ
เร็วมากขนาดนี้แค่ ยังไม่ได้แค่กดเยอะมากเนี่ยแค่แตะวางไว้เฉยๆยังลงแล้ว
แตะไว้เฉยๆนะ
ใช่ยังไม่ได้กดเยอะมากเลย
อ่า ไหนลองลองลองถอดรองเท้าเอานิ้วโป้งแตะ
<laughs> ขับไม่เป็นกันยังสอนรองเท้า
อืม รองเท้าถอดรองเท้านี่มันดีอย่างนะมันมีประสาทสัมผัสนะ
อ๋อ
เออแต่ถ้าใส่รองเท้านี่ถ้ารองเท้าแตะผม กลัวมันจะไปขัดนู่นขัดนี่แต่ถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบพอพอได้
อ๋อ ครับ
อืม
แต่ผมไม่ชินกับเออไม่ใส่รองเท้า
อืมอ่ะลองอีกทีหนึ่งเอาให้หยุดเลยไปเลยส่งเลย ส่งเลยครับอืม
ลงเลยครับ
เออส่งเลยเอาให้หยุดตรง หยุดให้เร็วที่สุดอืม เบรก
โอ้ยทำงานเลยสุดยอดเลยรอบเนี้ย
อืม หยุดแล้วนะ
ลงเลยฮะ
<laughs> อะ
เร็วส่งลง
เออ มันเกาะเนินลงเลยนะ
<laughs> ใช่เกาะลงมาเลยไม่แบบว่าแบบ
มันไม่เหมือนกับของเดิมของเดิมนี่มันถ้าเบรก
อ่า พัดแบกเงี้ยปุ๊บหน้าจะหน้ามันจะดึงหน้าไปด้วยครับหน้าจะทิ่มเลย
เชิง เออ แล้วพวงมาลัยจะแกว่งนิดๆอันนี้ไม่แกว่งไหม
ใช่ครับ ไม่แกว่งเนี่ย
ไม่แกว่งนะ
เพราะยังจับไว้อยู่ก็ไม่เห็นว่ามันจะขืนดึงข้างใดข้างหนึ่งเลย
เออมันไม่ยอมสะบัดนะ
ครับ
อ่า ลองเอานิ้วแตะพวงมาลัยไว้ดิแตะเฉยๆอ่ะแตะเฉยๆอ่ะ
ครับ
ระวังมอไซค์เดี๋ยวกัน ให้มอไซค์เขาแซงไปแล้วเอานิ้วมือแตะเฉยๆแล้วลองเอออย่างนั้นน่ะ ลองกระแทกเบรกดูดิลองกดเบรกดูจะสะบัดไหม เบรกได้เบรกเบรกเลยเออ ปล่อยเลยนะ
ปล่อยได้เลย อ่าปล่อยเลยนิ่งเลย
<laughs> นิ่งเลยนะ
ใช่อ่ะ
เออ โอเค
ลองจากเรา
ผ่านไหม
ผ่านเนี่ยนะ
ผ่านนะอืม
ไม่ดึงไม่ไหนเลย
ไม่ไปไหนนะอืม
ใช่ครับ
ใครบอกว่าเห็นเขาพูดกันว่ากระบะใส่ดิสหลังแล้วจะจะปัดนะ
อ่า
ไม่กลัวเหรอ
<laughs>
<laughs>
มาขับตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับ
เออตอนนี้แต่ถ้าเป็น
มาตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ถ้าเป็นเบรกเดิมเนี่ยกลัวไหม
<laughs> กลัวครับตอนแรกกลัวไม่กล้ากดแรง
เออแต่ถ้าตอนเนี้ยไปซิ่งไหนซิ่งกันเนี่ย
ได้ครับได้เลยตอนนี้
เออ อืมอืมอืม
เนี่ยเข้าซอยนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่ซอยนี้ซอยนี้นะ
คันไมโครข้างหลังไม่กล้าจี้เราเลยเราเอง
อืม สวัสดีครับเสี่ย ฉัก สักกลิน ครับเสี่ยป๊อปขอบพระคุณมากครับใหม่ <laughs> ก็ ไม่ได้ไม่ได้ประชดนะเมื่อกี้เนี่ยที่ปล่อยปล่อยพวงมาลัยผมบอกให้แตะแผ่วๆ
ครับ
แต่
อ่าลอง
เจ้าเจ้า
เลยเคยลองปล่อยเราดูเลยไง
<laughs> ลองปล่อยให้ดูเลย <laughs> อืมจะแตะแผ่วๆก็กระไรอยู่
อ่า
ปล่อยซะเลย
ปล่อยไปเลยครับ จะได้รู้เลย
<laughs> ได้รู้เลยเบรกหน้าของเดิมมันไม่ได้ทำอะไรทำแต่ข้างหลังอย่างเดียวคือคือจริงๆไอ้โครงไอ้รถกระบะเนี่ย ไม่ว่ารถกระบะหรือรถเก๋งเล็กๆที่เป็นหน้าดิสหลังดำเนี่ย แซงซ้ายเลยครับ เอ่อถ้ามี เอ บี เอส อ่ะมันต้องทำงานด้วยดิสสี่ล้อ
ครับ
แต่ถ้าไม่มีดิสสี่ล้อมันก็คือประดับยนต์นะผมว่า
อ๋อ
เพราะมันใช้ มันตึ๊ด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 แล้วมันก็ปลายยาวเลย
ครับ
แทบจะตัดทิ้งเลยบางตอนสมัยนู้นเขาตัดทิ้งกันเฉยๆเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็บอกมันมันไม่ค่อยหยุดอะไรอย่างเงี้ยเปล่าเขาเออเขาก็ไปโทษ
ไม่ค่อยอยู่ครับ
เอ บี เอส
ครับ
มันเป็นของใหม่สำหรับคนไทยเลยสมัยก่อนนู้นอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่
แต่ตอนนี้ยิ่งยิ่งตอนแรกที่เป็นดัมมาแล้วยิ่งมาเจอ
เออ
ยางที่ผมเป็นยางยางมัดด้วย
อ่าอ่า
เจอฝนตกเนี่ย
โอ้โห
ผมก็กลัวเหมือนกันเวลาเบรกกลัวจะปัดไง
อ่า
ขับนี่เก่งมากเลย
อันนี้อันนี้กลัวไหม
อันนี้ฝนตกทำๆเนี่ย ยังนิ่งอยู่
เฉยๆ เออ ไม่กลัวปัดน้ำฝนยังปัดอยู่นะอืม
อืม
ก็ เมื่อกี้คล่อมแล้วระหว่าง แย่สุดกับดี
ครับ
มันยังไม่มันยังยังอยู่ได้เลย
ยังอยู่ได้ครับไม่ถึงว่ารถแบบดึงเยอะอาการที่แบบว่า
เออ
เหวอเลยอ่ะไม่มี
เออเออเออ
แค่นิดหน่อย
สวัสดีครับเสี่ยคมชาญ เออซอยเนี้ยซอยเนี้ยซอยเนี้ย
ที่ซอยนั้นเนี่ย อ๋อเลย
เออ นี่ถ้าเพื่อนดูอยู่นี่จะบอกเพื่อนเขาว่าไงเนี่ย
ผมว่าโหสุดยอดมากเลยครับ <laughs> เบรกดี
เออ บอกเพื่อนให้มาทำไหมหรือบอกเพื่อนอยู่บ้านเฉย
อ๋อบอกครับเดี๋ยวกลับไปนี่แหละเพื่อนยุมาตอนแรกแล้วปรึกษาเพื่อนอยู่
ๆอ่าอ่าอ่า
เพื่อนว่าเอ็งไปลองก่อนเลย <laughs> บอก
อ้าวเราไม่กลัวอยู่แล้ว
ครับมันก็เลยมาเลย
ทำก่อนปลอดภัยก่อน
ครับ
อืม
ความปลอดภัยอยู่กับของเราอยู่กับเราอะครับ
ครับ อย่าลืมนะสองหมื่นกิโลหรือหนึ่งปีเข้ามาเช็คครั้งหนึ่ง
ครับ
ผมดูแลให้ตลอดไม่ต้องห่วงเลยว่าจะนานแค่ไหนอะไรยังไง มาเถอะดูแลให้ ปักเข้าไปเลย โอเค ครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมเดี๋ยวให้ดูรถหน่อยว่า สูงลิบเลย หรือว่าเอาข้างนอกก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้เช็คเบรกมือให้อีกรอบหนึ่งอืม
สวัสดีครับเนี่ย อ๋อ จอดข้างนอกใช่ไหมครับ
เออจอด
อะไรไหม
จอดตรงๆท้ายรถอ่ะอืม
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวให้ดูฮะใจเย็นแป๊บหนึ่ง ให้ดูว่ารถสูงไม่ใช่รถเตี้ย เนี่ยเออเดี๋ยวเลียดอย่างเงี้ยเลียดอย่างเงี้ยโอเค เนี่ยแหละโอเค แค่นี้อืม รถสูงสูงตัวสูงสูงก็เอาอยู่ ปิดไม่แน่นเดี๋ยวหาว่าไม่เคยนั่งรถ เบรกหน้าเดิมฮะไม่ได้ทำอะไรเลย ยังเดิมๆอยู่ สวัสดีครับเสี่ย ทรงพล สวัสดีครับเสี่ยสามารถ อีซูซุ สี่คูณสี่ยกสูง โฟวีนวีคอร์สวีคอร์ส ครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมฝนตก ตกยิ้มยิ้มตกพำพำครับขอบพระคุณครับสสวัสดีครับเสี่ย นันทวัฒน์ ณัฐวัฒน์ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมขอบพระคุณครับ